ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำปลากระพงแล่ทอดน้ำปลาครับ เอาไว้กินครับ อันนี้ผมจะไปทำกินเองครับ ก็เป็นกระพงไซส์3ตัวโลนะ เดี๋ยวก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำปลาให้ดูใหม่ ก็ดูตามผมไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับขอดเกล็ดเสร็จแล้ว ล้างนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการแล่นะ ถ้าปกติไม่ต้องตัดครีบก็ได้ แต่ผมจะไปกินก็ต้องตัดครีบหน่อยนะ นี่ครับแล่มาก็สวยงามนะ เอาไส้ออก จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะโอเค ทำให้ดูอีก2ตัวนะครับ มีดต้องคมหน่อยนะ สวยนะเนื้อ สวยงาม สวย นี่นะครับ